สวัสดีค่ะ คลิปของมาม่าบูก็ยังคงอยู่ที่คอบเลนส์นะคะ วันนี้มาม่าบูจะพาขึ้นไปยังป้อมปราการเอียเรนไบสไตน์ด้วยกระเช้าไฟฟ้าข้ามแม่น้ำไรเลยนะคะ ค่าบริการรวมทั้งสิ้นประมาณ หกร้อยแปดสิบ บาทค่ะ
Like, I mean, there was, yeah, there was a lot of kids, but we were
Possibly the most fun thing I've ever done.
Yeah, like on this beautiful mountain in Switzerland, and then you're like, you know, I went
Yeah.
Mine was ridiculous. It was doing it like upside down, so you know how normally you sit with your legs for, like front? It was like sitting with his face forward.
Oh, jeez.
On his stomach. How do you
Oh, like in the distance over there? With the spire sticking up?
No, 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 no.
คราวนี้เรามารู้จักความหมายของป้อมปราการเอียเรนไบสไตน์กันค่ะ เอียเรนไบสไตน์แปลเป็นภาษาไทยแบบง่ายๆก็คือภูเขาหินกว้างขนาดใหญ่ ป้อมปราการเอียเรนไบสไตน์จึงหมายความว่า ป้อมปราการบนภูเขาหินอันกว้างใหญ่นั่นเองค่ะ
Hallo. Danke.
ย้อนหลังกลับไปในอดีตเมื่อ หนึ่งพันยี่สิบสอง ปีที่ผ่านมา หรือในปีคริสตศักราช หนึ่งพัน เอียเรนไบสไตน์นี้เป็นที่พักของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งแห่งเมืองเทรีย พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ เป็นที่พักสำหรับผู้มีอันจะกินที่อยู่ในชนชั้นปกครองในสมัยโบราณเมื่อพันกว่าปีที่ผ่านมานั่นเองค่ะ จากนั้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง กษัตริย์นโปเลียนผู้ยิ่งใหญ่แห่งกองทัพฝรั่งเศส ซึ่งเป็นผู้เรืองอำนาจในยุโรปสมัยนั้นได้ยกกองกำลังเข้ายึดคอบแลนส์ พร้อมทั้งถล่มป้อมปราการเอียเรนไบสไตน์แห่งนี้ แต่ทว่าฐานรากบางส่วนเพียงน้อยนิดของป้อมปราการแห่งนี้ ก็ยังคงปรากฏให้เราได้เห็นณปัจจุบันค่ะ ต่อมาในเดือนตุลาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม หรือปีพ.ศ. สองพันสามร้อยห้าสิบหก เยอรมนีและพันธมิตรได้ทำสงครามกับฝรั่งเศส เพื่อปลดแอกประเทศของตนเอง ในสงครามปลดแอกครั้งยิ่งใหญ่นั้น เยอรมนีและพันธมิตรได้รับชัยชนะเหนือกษัตริย์นโปเลียนผู้ยิ่งใหญ่แห่งฝรั่งเศสค่ะ
Nicht sehr beeindruckend.
จากนั้นเยอรมนีก็ได้ประกาศอิสรภาพ และรวบรวมแคว้นต่างๆของเยอรมนีเป็นหนึ่งเดียว และยังได้ควบรวมประเทศบาเยิร์นหรือบาวาเรีย ลดสถานะจากประเทศบาเยิร์นหรือบาวาเรียให้เป็นแคว้นหนึ่งของเยอรมนีตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาค่ะ และกษัตริย์ของบาเยิร์นหรือบาวาเรียก็ยังคงตำแหน่งเป็นกษัตริย์ของบาเยิร์นหรือบาวาเรีย แต่เมื่อควบรวมประเทศเยอรมนีเป็นหนึ่งเดียว จึงได้แต่งตั้งจักรพรรดิวิลเฮมที่หนึ่ง ซึ่งมีอำนาจเหนือกษัตริย์ทุกๆแคว้นค่ะ และต่อมาจักรพรรดิวิลเฮมที่หนึ่ง ทรงดำริให้สร้างป้อมปราการเอียเรนไบสไตน์ขึ้นมาใหม่ เพื่อวัตถุประสงค์ทางการทหารและป้องกันภัยของประเทศ ดังนั้นป้อมปราการเอียเรนไบสไตน์จึงได้ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ ตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ด ถึงปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด รวมเวลาในการสร้าง สิบเอ็ด ปี ภายใต้การดูแลของวิศวกรชาวปรัสเซียที่มีชื่อว่า คาร์ล ชนิตเซลค่ะ และป้อมปราการเอียเลนไอน์สไตน์ที่สร้างขึ้นมาใหม่นี้ก็ยังคงอยู่ให้พวกเราได้เห็นณปัจจุบันค่ะ แต่ทว่าบางส่วนในป้อมปราการแห่งนี้ได้ถูกสร้างเพิ่มเติมขึ้น ในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบเก้า นะคะ
Kan du ikke lige tage en ny, hvor jeg ikke selv på?
And der Strömung ist jetzt nicht so
คราวนี้เรามารู้จักเอียเรนไบสไตน์แห่งนี้กันเพิ่มนะคะ ย้อนหลังกลับไปในอดีต สี่พัน ปี ก่อนศาสนาคริสต์จะเกิด หรือย้อนหลังกลับไปในอดีตกว่า หกพัน ปีที่แล้วค่ะ มีหลักฐานมากมายที่บ่งบอกว่าเอียเรนไบสไตน์นี้เป็นที่อยู่อาศัยมานานกว่า หกพัน ปี มีการขุดพบอาวุธโบราณ ภาชนะโบราณ และเหรียญเงินตั้งแต่สมัยจักรวรรดิโรมันเรืองอำนาจค่ะ นั่นหมายความว่าบนภูเขาหินอันกว้างใหญ่แห่งนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญทางทหารในอดีตอย่างต่อเนื่องค่ะ และณปัจจุบันป้อมปราการเอียเรนไบสไตน์แห่งนี้ได้ถูกดัดแปลงให้เป็นพิพิธภัณฑ์แห่งคอบแลนส์ บางส่วนของตัวอาคารถูกจัดให้เป็นหอพักเยาวชนคอบแลนส์ รวมถึงอนุสาวรีย์กองทัพเยอรมัน และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้ขึ้นมาชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามของเมืองคอบแลนส์นะคะ นอกจากนี้ในงานเทศกาลเฉลิมฉลองต่างๆ อย่างเช่นปีใหม่ เอียเรนไบสไตน์ก็ได้ถูกจัดขึ้นให้เป็นพื้นที่เฉลิมฉลอง รวมถึงเป็นสถานที่จุดพลุไฟอันสวยงามตระการตา ให้ประชาชนได้มองเห็นกันทั่วทั้งจังหวัดคอบแลนส์นะคะ เอาละค่ะวันนี้มาม่าบลูต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Ich springe gleich in den Rhein. Ich springe gleich rein in den Rhein.
Ja.
Also ich habe ja am Rhein gewohnt, aber da unten bei Basel, ne?
Ja.
Richtung Weißenburg. Und auch in Basel selbst sind die Leute in den Rhein.
Ich
Dann steigen wir mal aus.